สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ย่างปลานะคะ ปลาแซลมอนนะคะ นี่คือปลาแซลมอนนะคะ เราก็จะใส่ อันนี้ปลาตัวนี้1 กิโล 4 ขีดเนาะ อันนี้เราจะใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ เป็น โรสแมรี่ไม่มีนะคะ ก็ใส่ ออริกาโน่นะคะ นี่คือเกลือนะคะเพื่อนๆ เกลือเม็ดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มนะ ใส่เกลือแล้วก็ ใส่พริกไทยนะคะ ใส่อะไรลงไปก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ตามยายนิดนะคะ อันนี้ก็คือผงหัวหอมนะคะเพื่อนๆ อะไรก็ใส่ไปนะคะ ที่เราคิดว่ามันจะอร่อย ตามชอบเลย อันนี้ก็ใส่ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ผงอโรมานะคะ พอแล้วนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะ ความจริงยายนิดทาเนยลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เพื่อที่ว่า หนังปลามันจะได้ไม่ติดกระดาษนะคะยายนิดชอบกินหนังปลานะคะ ก็เราก็จะมาใส่เนยนะคะเพื่อนๆ ใส่เนยทาเนยลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าเตาอบนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ1 กิโล 4 ขีดเนาะ เกือบเกือบ5นะคะ เกือบเกือบกิโลครึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือได้แล้วนะคะ เตานะคะ เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทาซอสนะคะ ซอสอีกสักรอบนึง เนื้อปลาจะได้ชุ่มฉ่ำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเอาลงไป อบอีกสัก5 นาทีนะคะ เอาไปอบอีกสัก5 นาทีนะ กลัวมันจะระเบิดนะคะ ย่างปลาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ปลาลักนะคะปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนในเตาอบหรือว่าย่างปลาในเตาอบนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะยังนิทานคนเดียวไม่หมดหรอกนะคะ พ่ออุ้ยแกก็ไม่กินปลานะคะเพื่อนๆแกไม่กินปลานะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ชิ้นนี้1 กิโล 4 ขีดนะคะเพื่อนๆใหญ่มาก ใครที่ยังไม่ทานข้าวเย็นมาทานด้วยกันนะคะ ปลาย่างนะคะปลาย่างนะคะ ปลาย่างซอสนะคะ สารพัดซอสใส่ลงไปนะคะแล้วก็ ใส่เครื่องเทศลงไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆชีวิตของคนเราไม่ได้ยืนยาวนะคะ อยู่กับทุกวันให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆอะไรที่มันไม่ดีนะคะหรือว่าที่มัน หนักๆดราม่านะคะก็ ทิ้งๆไปบ้างนะคะเดี๋ยวสุขภาพจิตจะแย่นะคะเพื่อนๆสุขภาพจิตของเรานี่สำคัญนะคะถ้าสุขภาพจิตแย่นี่ก็ ร่างกายเราก็จะแย่ไปด้วยนะคะ ยายนี่ก็ทำงานจะกับคนป่วยเนาะก็ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆ ทานกับข้าวหรือทานกับมันฝรั่งก็อร่อยนะคะ ทีนี้ก็จะชอบตรงเนื้อตรงท้องนะคะก็จะอร่อยดีนะคะเพื่อนๆ สวยงามน่าทานมากเลย ปลาย่างปลาย่างนะคะ แซลมอนแซลมอนย่างนะคะแซลมอนย่างนะคะเพื่อนๆ ปลาแซลมอนนะคะ ย่างซอสนะคะย่างซอสนะคะ ขอบคุณที่ติดตามฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะรักทุกคนค่ะ